ไปงั้น
มึงจะเอาอะไร เฮ้ย มึงอะมึงมึงมึงจะเอาอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใครเสิร์ฟก่อนอ่ะ
เสิร์ฟอยู่แล้ว
เรียกกูเสียเปรียบป่าวะ
เป่ายิงฉุบ
คือเนตี้แอปพลิเคชันเกินก็บอกเลย
อีบอลไม่พ้นหรอก วิพ้นวะ
ไม่ข้ามไม่ข้าม
ใช้เสียงใช้เสียงก่อนเลยอะ
สองสองแล้วสองแล้ว
มึงไปอยู่หลังไปอีเนส เจอกู